ครับจากนั้นก็จะตามด้วยขบวน บั้งไฟสวยงามพี่น้องบ้านอ่างหมู่8ครับ กำลังมาแล้วล่ำหางนกยูงครับล่ำหางนกยูง ครับผมขอบคุณครับช่วยอ๋อยครับขอบคุณช่วยกับทีมงานท่านผู้ใหญ่นำโดยท่านผู้ใหญ่สามัคคีโพสาวัง นะครับแล้วก็ กลุ่ม แม่บ้านอสม พร้อมกับลูกหลานพี่น้องชาวบ้านอ่างครับ ครับ
กินน้ำไหมพี่ สวยๆครับ
ครับเคลื่อนเลยครับ อย่าว่าได้รถไปบ่ได้อะ ครับขณะนี้ขบวนฟ้อนของพี่น้องบ้านอ่างหมู่8กำลังเคลื่อนผ่านประลัมพิธีท่านประธานซึ่งวันนี้ พ่อเมืองอำเภอพังโคนท่าน ให้กำลังใจพี่น้องชาวตำบลไข่ท่านณรงค์วิมลโสภณกิตินะครับ อันขนาดมวนบ่มวนนี่ผู้ถือ กันนี่ยังอยากฟ้อนนะผมนี้ครับย้อนยึกๆครับเดี๋ยวนี้ ครับได้เสียใจฟ้อนน้องเขาก็ได้เมื่อห้ากัน ครับการรำหางนกยูงครับ ครับผมอ๋อครับนักกีฬา ครับขอบคุณครับขออภัยนะครับครับผมดีใจครับเอาไป ครับเดินผ่านพระรำพิธีให้ จังทีละก้มตัวให้พองามเพราะว่าท่านประธาน ครับพร้อมกับ หัวหน้าส่วนราชการให้กำลังใจพวกเราอยู่นะครับอันนี้เป็นมารยาทของ ในสังคมไทย ครับขอความร่วมมือครับผมขอบคุณครับ ท่านยังฟ้อนก็ย้อนไปน้ำหนึ่งครับ แต่ผมเมาผมยังย้อนเลย แต่ว่าผู้ถือป้ายผู้ยิ้มเนี่ยเขาบอกออกยูทูบให้เด้อ
เดิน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 
ขบวนฟ้อนบ้านอ่างนะครับกำลังเคลื่อน
ลบเข่ากล้อง
ผ่านประลัมพิธีท่านประธานขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจพี่น้องบ้านอ่างครับหมู่8ขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ
เป็นเดินเดิน
รำหางนกยูงครับ
เดินเดินเดิน
เป็น ศิลปะ ของพี่น้องชาวอีสานนะครับลำหางนกยูง ครับขอบคุณทีมงานสามตองลำซิ่งครับ อนุเคราะห์เครื่องเสียงเวทีดนตรีนี่หางเครื่องมีน้องนางหางเครื่องยิ้มได้ไอ้พอยิ้มเขามาออกยูทูบให้เด้ ที่จริงผู้อยู่ทั้งนาก็อยากฟ้อนคือกันนะครับกำมือไว้ยันมือออกมาสั่น อยากฟ้อนน้ำเขา